กินอาหารจำพวกปลาให้มากขึ้น ในปลามีอะไรดีครับจึงทำให้ลูกเขยดีมา มีไขมันปลาโอเมก้า3แต่ปรากฏว่าไขมันปลาเนี่ย มันเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว ถ้าเราเอาปลาไปทอดเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเปลี่ยนจากน้ำมันปลาโอเมก้า3เป็น trans fat แทน แต่ถ้าเราเอาปลาไปทำแกงส้มไม่เป็น เรากินปลาแกงส้มเราได้ไขมันดีเราได้โอเมก้า3แต่ถ้าเรากินปลาทอดเราได้ trans fat บางคนรักสุขภาพครับแต่เหม็นคาวปลาพยายามกินปลาเลยเอาปลาไปทอดหมดเลย แทนที่ลูกเขยตัวดีจะมาครับหายหัวหมดเลยลูกเขยตัวร้ายเต็มเลยเส้นเลือดอุดตันเลยจากการกินปลาเพราะเราไปกินปลาทอด แล้วบางคนไปกินไข่ ไปตรวจเลือด คุณหมอร้องจากเลย LDL ขึ้นเยอะแยะไปหมดตัวร้าย HDL ต่ำหมดเลย เพราะว่าเราไปกินไข่เจียว นะฮะไอ้ความร้ายมันอยู่ที่น้ำมันที่เราไปเจียวมัน แต่ถ้าเรากินไข่ต้ม กินไข่ตุ๋นไข่ปิ้งไข่เค็มไข่เค็มกินได้ นะฮะ มันขึ้นเหมือนกันนะฮะคอเลสเตอรอลแต่มันขึ้น2ตัว มันขึ้นทั้งลูกเขยดีลูกเขยร้ายเลย ไอ้2ตัวนี้มันสู้กันเองอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่ง ไขมันรวมสูงขึ้นช่างหัวมัน เพราะเราได้ลูกเขยดีมาสู้กับลูกเขยร้ายไปในตัว เพราะไขมันรวมไม่ต้องต่ำ เอาลูกเขยตัวดีให้เยอะๆแล้วเราปลอดภัยเพราะไอ้ตัวนี้มันล้างหลอดเลือด เปลี่ยนบทบาทความคิดใหม่เปลี่ยนบทบาทวิธีใหม่ ชีวิตเราจะไม่ยุ่งยากมาก บางครั้งไอ้ยุ่งยากแล้วเกิดโทษด้วยเพราะความไม่รู้เรื่อง นะครับ กลัวแต่สิ่งที่ไม่ต้องกลัวไอ้สิ่งที่ดีๆเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับระหว่างปลาทะเลกับปลาน้ำจืด ผมเลือกอะไรก่อนครับดูหน้าจอ เลือกปลาทะเล ทำไมปลาทะเลจึง มี โทษน้อยกว่าปลาน้ำจืดครับ เพราะมันอยู่ในสิ่งที่ อยู่ในน้ำที่สะอาดกว่า ปลาน้ำจืดมีข้อเสีย คือมนุษย์เราทำให้น้ำสกปรกสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเยอะ ถ้าเลือกได้ผมเลือกกินปลาทะเลก่อน แล้วปลาทะเลทำไมเลือกน้ำลึกก่อนฮะ ก่อนปลาทะเลอ่าวไทย เพราะน้ำยิ่งลึกยิ่งสะอาดน้ำยิ่งลึกยิ่งเย็น น้ำเย็นมันก็จะมี น้ำมันที่ดีเยอะมีโอเมก้า3เยอะ คนญี่ปุ่นที่กินปลาเนี่ยนะฮะ กินปลาจากเขตน้ำลึก เพราะประเทศเขาเป็นเกาะ แล้วเวลาเขาถนอมปลาเนี่ย เขาหาปลาได้คนญี่ปุ่นถนอมปลาวิธีไหนทราบไหมครับ แช่แข็งฮะ เพราะการแช่แข็งเนี่ยเป็นการถนอมอาหารที่ดีที่สุด ไม่ต้องใส่สาร กันบูด ไม่ต้องเอาไปแช่ฟอร์มาลีน บางทีเรือประมงไทยเนี่ยผมไม่รู้ข้อเท็จจริงแค่ไหนก็มีคนแชร์นะ รักษาปลาให้สดด้วยอะไรฮะ ด้วยฟอร์มาลีน อันเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขต้องช่วยกันเลยฮะ ต้องรณรงค์ต้องจับต้องปราบให้ได้ มีคนส่งคลิปให้ผมในนี้ชอบเอาคลิปมาเล่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาน็อกปลาฮะน็อกด้วยความเย็นแช่แข็ง เชื่อไหมฮะเขาแช่ไว้3 ปี เอาปลาสดๆนะแช่แข็ง อีก3 ปีต่อมาเขาเอามาใส่น้ำ พอมันเริ่มอุ่นน่ะมันเริ่มละลายออกปลามันว่ายได้เลย แต่คนห้ามทำนะฮะ บางคนไม่ชอบภรรยาคนนี้เลยแช่แข็งไว้3 ปี <laughs> เอาออกมาไม่ได้นะตายเพราะอะไรฮะเพราะคนเป็นสัตว์เลือดอุ่น ปลามันสัตว์เลือดเย็น มันหยุดกระบวนการร่างกายหมดเลย มันเคย เผาผลาญอาหารมันหยุดหมดเลยฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการที่สัตว์เลือดเย็นเนี่ยมันต่างกับเรา นะก็พูดถึงเรื่องการถนอมอาหารอีกฮะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากสารกันบูดสารพัดสารเพอีกฮะ ระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ปลาทะเลน้ำลึกที่คนญี่ปุ่นกินมีข้อเสียอยู่อย่างคืออะไรทราบไหมครับ โหบรรยายไปตั้งแต่เช้าน่าจะรู้ใจกันแล้ว ผมเป็นคนที่ขี้เหนียวอ่ะ มันแพง เพราะฉะนั้น เวลาจะกินก็คิดถึงกระเป๋าตังค์ด้วย แต่ถ้าเข้าร้านโออิชิ จานแรกที่ควรตักกินคือ ปลาดิบนะฮะ อย่าไปกินราเมงนะฮะรู้จักราเมงเปล่า ที่พิษณุโลกมีเปล่า ร้านโออิชิมีไหม เข้าไปราเมงออกมากินรถเข็นข้างนอก อย่าเข้าไปกินข้างในเสียตั้งหลายร้อยนะฮะ เข้าไปกินปลาดิบก่อน จากปลาทะเลก็ปลาน้ำจืด ปลาชายฝั่ง หมึกกุ้งปูหอย เวลาเรายังมีของกินหลากหลายอีกเยอะ สัตว์ปีกนี่เป็นสัตว์เลือดเย็นหรือสัตว์เลือดอุ่นฮะสัตว์ปีก เพราะฉะนั้นเป็ดไก่เนี่ย ก็เป็นอาหารบวยๆแล้ว ยังสู้กุ้งปูหอยไม่ได้ ในอดีตกุ้งปูหอยเรากลัวคอเลสเตอรอลวันนี้เรามีความรู้เราไม่กลัว เราไม่กลัวลูกสาวเรา เพราะเราไปแก้ที่ลูกเขยดีได้นะครับ อันนี้คือหลักการกินเนื้อสัตว์ บ๊วยสุดก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะประกอบอาหารไปตลาดจะซื้อเข้าร้านอาหารจะสั่งเมนูตามสั่ง ก็โปรดเลือก เมนูที่ ท่านศรัทธาในมื้อนี้ จะสั่งอะไรกิน แล้วต้องเลือกเมนูที่ปรุงด้วยนะฮะอุตส่าห์ไปสั่งปลากระพง เอาปลากระพงไปทอดน้ำปลาแล้ว เจออะไรอีกครับเจอทานแฟต ถ้าจะกินปลากระพงก็ มีบ้างอะไรฮะต้มยำ แกงส้ม นึ่งบ๊วยนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว หรือปลากระพงเผาเกลือ ก็ยังพอไหวนะครับ โปรดเลือกเมนูให้ถูกต้องด้วย ถ้าเราจะได้โปรตีนฮะ เมื่อเช้า แนะนำว่าอย่าได้โปรตีนที่ก่อโรคก่อมะเร็ง พวกเนื้อสัตว์ใหญ่พวกเนื้อแดง พวกนมวัว เรามากินโปรตีนกลุ่มนี้นะฮะกินปลา กินเห็ด เห็ดนี้ให้โปรตีนสูงมาก เราควรกินเห็ดกี่อย่างครับ ดังๆนิดนะฮะเราควรกินเห็ดกี่อย่างครับ ปลำปลามากเลยเห็ด3อย่าง เห็ด4อย่างกับ3อย่างใครดีกว่ากัน4อย่างนะฮะ4อย่างกับ5อย่างใครดีกว่ากัน5อย่าง พูดให้สั้นเข้าเราควรกินเห็ดกี่อย่าง ไม่5อย่างเดี๋ยวก็มี6อย่างอีก เราควรกินเห็ดกี่อย่าง กินทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันไม่ใช่เห็ดเมาเห็ดพิษ มันทฤษฎีผมตั้งแต่เช้าเนี่ย ทฤษฎีกินอะไรฮะกินหลากหลาย อย่ากินซ้ำซาก พอไม่กินซ้ำซากก็ไม่ต้องไปท่องฮะ ผักกินมาได้ทุกชนิดเลย ไม่ต้องกลัวกินยอดแล้วเป็นเกาไม่ต้องกลัวกินไอ้นี่แล้วเป็นนิ่วไม่ต้อง กินกระจายเลยง่ายๆ นะเฉลี่ยกันกิน ไม่นั่งการกินเห็ด ถ้าคนอยากลดน้ำหนักเนี่ยกินเห็ดแล้วน้ำหนักลดไหม อ้าวไม่รู้เลยเหรอ ลดเร็วมากเลย เพราะอะไรกินเห็ดจึงลดเร็วมากครับ การจะกินอาหารให้ลดน้ำหนักเนี่ยกลุ่มที่ลดน้ำหนักเร็วสุดคืออะไรทราบไหมโปรตีน เห็ดนี่มาให้โปรตีนเยอะ ทำไมกินโปรตีนแล้วน้ำหนักลดครับ มันอิ่มทนฮะ โปรตีนกับแป้งเนี่ยกับข้าวเนี่ย มันให้พลังงาน4แคลอรี่เท่ากัน แต่มันอิ่มทนกว่าข้าวตั้ง3เท่า มันก็เลยกินแล้วไม่ค่อยหิว กินแล้วไม่ต้องกินบ่อย ได้ประโยชน์คืออิ่มทนด้วย ในเห็ดมีไขมันเยอะไหมครับ น้อยมากเลย ในเห็ดมีน้ำตาลมีแป้งเยอะไหมครับน้อยมากเลย ในเห็ดมีไฟเบอร์เยอะไหมครับเยอะมากเลย อำเภอบางระกำมีใครเพาะเห็ดไหมครับ จะช่วยส่งเสริมนะฮะ มีใครเพาะเห็ดแล้วไปฉีดยาฆ่าแมลงไหมที่อำเภอนี้ อย่าทำนะฮะ มันแชร์ในคลิปเนี่ยผมว่าบางที มนุษย์ไม่รู้โรคจิตหรือเปล่า ไปบอกว่าเขาเพาะเห็ดเดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วเห็ด ใส่ยาฆ่าแมลงใส่อะไรบ้าบอเต็มไปหมดเลย ซึ่งโดยข้อเท็จจริงเนี่ย พวกนี้ใส่ไปนี่มันจะไม่ขึ้นเลยนะ ก็หวังว่าเราคงไม่พิเรนนะฮะ เอาเห็ดไปแช่ฟอร์มาลีนอีกเพราะไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นถือว่าเห็ดเนี่ยถ้าเรา เพาะที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอาหารที่ควรแนะนำ เป็นอาหารประจำครัวเรือน ให้โปรตีนที่ดี นะคุมน้ำหนักคุมไขมันปรับเปลี่ยน สุขภาพเราได้มากเลย เป็นโปรตีนอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรรับประทาน นะฮะ เห็ดเดี๋ยวนี้มีข้อดีมาก เมื่อก่อนเป็นข้อเสีย คืออะไรทราบไหมครับ เมื่อก่อนเห็ดราคาแพงเมื่อก่อนเห็ดนี่แพงไหมฮะ เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะเลย เนื้อวัวกิโลเท่าไหร่ครับ200กว่าบาท ขนาดลักลอบฆ่ากันยัง200กว่าเลยนะ เห็ดเดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่ฮะ ไม่ถึง100เห็ดถูกกว่าเนื้อสัตว์2เท่าเมื่อก่อนเห็ดแพงกว่า2เท่า เมื่อก่อนเนื้อวัวเนี่ยโลละ100กว่าเนื้อหมูโลละไม่ถึง100นะฮะเห็ดโลละ200กว่า เดี๋ยวนี้เห็ดมีหลายชนิดไหมครับ เห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิเห็ดหอม เห็ดรุ่นเก่าเห็ดตับเห็ดนางฟ้าเห็ดตับเต่าเห็ดสารพัดเห็ดภูฐาน กินมันให้ทุกชนิดเลย นะครับ เนื้อสัตว์ทำอะไรกินได้เห็ดทำแบบนั้นได้หมด เนื้อสัตว์ทำแกงส้มต้มยำนะมาทำอะไรกินเห็ดทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นสามารถใช้เห็ดทดแทนเนื้อสัตว์ได้ ลดการกินเนื้อสัตว์ลงนะครับ ลดโรคลงด้วย นอกจากกลุ่มเห็ดแล้วมีอะไรที่ดีอีกครับคือไข่ นะฮะ ในไข่หนึ่งฟองเนี่ย นะฮะ ถ้าเราไข่ไก่มาฟัก ไข่ไก่หนึ่งฟองจะได้อะไรหนึ่งตัวครับ ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัว ในห้องนี้มีใครเคยฟักไข่มีไหม ไม่ใช่คุณไปกกนะฮะ ฟักเพื่อให้เอาลูกเจี๊ยบมาเลี้ยงมีไหมฮะ ไม่เคยเลยเหรอ ฟักยากไหม ไม่ยากเลย ขนาดผมตอนก่อนเป็นนักเรียนผมยังเคยฟักเองเลยฮะเพราะเราเลี้ยง ไม่ได้ใช้เลย ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยผมก็มีโคมดูหนังสือ ไอ้โคมไฟที่อุ่นๆนะฮะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูมาห่อไข่ แล้วก็โคมไปวางไว้ใกล้ๆฮะ17 วันฮะไข่ไก่ฟองนี้เปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบตัวหนึ่ง แล้วผมก็พอมันเป็นลูกเจี๊ยบออกนี่มันจะร้องฮะ ผมก็ไปคลี่ผ้าขนหนูออก ปรากฏว่า ไม่ต้องไปช่วยมันออกจากเปลือกไข่เลย ลูกเจี๊ยบมันออกมาเองเป็นแบบนั้นไหมฮะออกมาเองเลยนะ เปลือกไข่จะเกลี้ยงสะอาดหรือว่าเลอะเทอะครับ เกลี้ยงสะอาดเลย แสดงว่าอะไรครับ เมื่อ17วันที่แล้วเนี่ย สิ่งที่อยู่ในเปลือกไข่เนี่ยคือไข่แดงและไข่ขาว มันจะมีสารอาหารที่สร้างลูกเจี๊ยบได้ตัวหนึ่งจริงไหมฮะ สร้างได้พอดีไหมฮะ ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าขาดจะไม่ได้ลูกเจี๊ยบ ถ้าเกินเนี่ยเปลือกไข่จะเลอะเทอะเลย ใครเป็นคนคำนวณถ้าเก่งมากเลยฮะใส่สารอาหารครบถ้วนพอดีไม่ขาดไม่เกินเลยแม่ไก่หรือเจ้าของฟาร์มฮะ แม่ไก่ใช่ไหมฮะแม่ไก่จบปริญญาเอกสาขาเคมีที่ไหนมาฮะ คำนวณเก่งมากเลย ใครครับ ธรรมชาติไม่ต้องตอบตามที่ผมถามก็ได้ ตอบในข้อที่มันเป็นข้อที่จริง นั้นธรรมชาติเนี่ยจัดสรรมาเสร็จ ให้ไข่หนึ่งฟองเนี่ยมีสารอาหารที่จะสร้าง เนื้อเยื่อ สร้างอวัยวะเราครบถ้วนราคาเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวนี้4 บาท คุ้มค่าไหมครับ คุ้ม เราไม่ต้องไปเอาวิธีคิดนะฮะ เดี๋ยวนี้มีการแชร์อีก กินไข่ให้ปลอดภัยต้องเอาอะไรทิ้งครับ เอาไข่แดงทิ้งในห้องนี้มีใครทำเปล่า อย่าทำเด็ดขาดนะฮะอันนั้น เขาเรียกว่าโง่บรมเลย ซื้อมาเสียตังค์แล้วไปควักไข่แดงทิ้งอีก เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ที่เลอะเทอะพวกนี้เลิก นะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง